สำนักงานสรรพสามิตสาขานายายอาม ตั้งอยู่เลขที่ ยี่สิบเก้าทับสามถึงสี่ หมู่ สิบสอง ตำบลนายายอาม อำเภอนายายอาม จังหวัดจันทบุรี เป็นอาคารเช่าจากเอกชน มีพื้นที่ใช้สอย สามร้อยแปดสิบสี่ ตารางเมตร โดยมีนายคมวิทย์ สุพจนี เป็นสรรพสามิตจันทบุรี และนายธนกิจ อุยบวรรัตนากุล เป็นสรรพสามิตพื้นที่สาขา มีบุคลากรทั้งสิ้น แปด คน พื้นที่รับผิดชอบ สาม อำเภอได้แก่ อำเภอแก่งหางแมว อำเภอนายายอาม และอำเภอท่าใหม่ กลุ่มผู้ประกอบการมีดังนี้ สุรากลั่นชุมชน สี่ ราย สุราแช่ หนึ่ง ราย เครื่องดื่ม หนึ่ง ราย ผู้เสียภาษีรถยนต์และรถจักรยานยนต์ และผู้ขอใบอนุญาตขายสุรายาสูบและไพ่ การเดินทางมาสำนักงานมีรถขนส่งสาธารณะ พร้อมป้ายบอกทางทั้งทางที่มาจากระยองและมาจากตัวเมืองจันทบุรี หรือเข้าแอป Citizen Info พิมพ์ชื่อสำนักงานก็เข้าถึงแล้วค่ะ ข้างหน้าสำนักงานมีป้ายบอกวันเวลาที่ชัดเจน และขั้นตอนการให้บริการ เมื่อท่านเข้ามาจะมีเจ้าหน้าที่คอยคัดกรองและกรอกเอกสารพร้อมทั้งแจกบัตรคิว เพื่อความเป็นธรรม เจ้าหน้าที่ไม่เรียกรับสำเนา ใช้บัตรประชาชนใบเดียวเชื่อมต่อกับกรมการปกครอง พร้อมทั้งมีระบบ Excel เพื่อกรอกแบบคำขอลดระยะเวลา มีเครื่อง อี ดี ซี ไว้คอยบริการ รับชำระภาษีโดยการโอนผ่าน คิว อาร์ Code มีป้ายระยะเวลาแล้วเสร็จของงานและอัตราค่าธรรมเนียม พร้อมทั้งป้ายศูนย์ข้อมูลข่าวสารและประชาสัมพันธ์
มีห้องให้คำปรึกษาสำหรับคนที่มีข้อสงสัย
หรือเรื่องร้องเรียน มีจุดประเมินความพึงพอใจหน้าเคาน์เตอร์ ป้ายเจ้าหน้าที่พร้อม คิว อาร์ Code ประเมินความพึงพอใจ ทั้งแบบที่เป็นออนไลน์ และมีกล่องแสดงความคิดเห็นและความคาดหวัง นำข้อเสนอแนะและความคาดหวังมาออกแบบระบบงาน จัดให้มีพื้นที่สีเขียวพักผ่อนหย่อนใจ เจ้าหน้าที่คัดกรองเอกสาร มีเคาน์เตอร์และที่พักคอยแสงสว่างที่เพียงพอ จุดให้บริการชากาแฟและน้ำดื่ม ตู้ยาสามัญประจำสำนักงาน ที่ชาร์จแบตฟรี ฟรี Wi-Fi และเครื่องวัดความดัน มีป้ายประชาสัมพันธ์และเบอร์โทรสาธารณะ ป้ายแจ้งเตือนจุดที่อาจก่อให้เกิดอันตรายได้ มีนามบัตรสำนักงานไว้คอยติดต่อสอบถาม สำหรับบุคคลพิเศษเรามีอุปกรณ์ไว้คอยบริการ
เช่น
ที่จอดรถที่นั่งและกิ่งขอความช่วยเหลือ สำนักงานมีการเพิ่มช่องทางการติดต่อ พร้อมทั้งมีคำสั่งแต่งตั้งผู้ดูแลที่ชัดเจน ได้แก่กลุ่มไลน์ผู้ขอใบอนุญาตปส
ไว้
คอยตอบคำถามและอำนวยความสะดวกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตั้งกลุ่ม ไลน์ Official ไว้รับจองคิวลูกค้าล่วงหน้า สำหรับกลุ่มลูกค้าสุราชุมชนและเครื่องดื่ม มีกลุ่มไลน์ไว้สั่งสแตมป์ล่วงหน้า เพื่อลดระยะการรอคอย สะดวกและรวดเร็วสำหรับลูกค้ามากค่ะ ระบบจัดการข้อร้องเรียนมีช่องทางการร้องเรียนจากกรมสรรพสามิตและของสำนักงาน
มี
พร้อมทั้งแต่งตั้งผู้ดูแล รับผิดชอบช่องทางต่างๆของสำนักงาน
และรายงานผู้บังคับบัญชาทุกเดือน
งานตามภารกิจนอกเหนือจากออกใบอนุญาตขายสุรายาสูบและไพ่ สำนักงานสรรพสามิตมีการจัดทำแผนบริหารความเสี่ยงซักซ้อมแผนเป็นประจำทุกปี
และ พร้อมทั้งซักซ้อมความเข้าใจกับผู้มีส่วนได้ส่วน
เสีย
จัดส่งแบบคำขอให้ผู้ประกอบการที่จะหมดอายุ
เพื่อไปชำระผ่านระบบออนไลน์ ด้านบุคลากร ส่งเจ้าหน้าที่เข้าอบรมทั้งระบบออนไลน์และระบบออฟไลน์
เพื่อพัฒนาการให้บริการ
ติดป้ายเพื่อเชิดชูเกียรติเจ้าหน้าที่ดีเด่น มาฟังความรู้สึกจากผู้มาใช้บริการกัน
มาใช้บริการที่นี่คุณลุงรู้สึกยังไงคะ
บริการดีครับ
เจ้าหน้าที่เป็นยังไงบ้างคะคุณลุง
เป็นยังไง
ครับ มีนิสัยดีครับ เรียบร้อยดี
ขอบคุณค่ะ ที่มาใช้บริการที่สำนักงานเป็นยังไงบ้างคะ
ก็สะดวกแล้วก็สบาย ดูแลดีจ้ะ
การบริการรวดเร็วไหมจ๊ะ
รวดเร็ว แล้วก็เป็นกันเองน่ารักทุกคนเลย
ค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะ
และยังมีรีวิวจากผู้ที่มาใช้บริการของสำนักงาน ผ่าน Google Review ผู้ประกอบการส่วนใหญ่พึงพอใจ โดยเฉพาะการให้บริการของเจ้าหน้าที่ โดยมีคำชมเจ้าหน้าที่บริการดีมาก ยิ้มแย้มแจ่มใสให้คำแนะนำดี เราพัฒนาอย่างต่อเนื่อง การันตีได้จากรางวัลชนะเลิศ ด้านมาตรฐานการให้บริการ ประเภทสำนักงานพื้นที่สาขาที่ตั้งแยกต่างหาก
ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
และรางวัลชมเชยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เราพร้อมที่จะพัฒนาการให้บริการอย่างต่อเนื่อง เพื่อยกระดับเป็นศูนย์ราชการสะดวก